เอ๊ะทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่เห็นกูทำอะไรหรอ กูเก็บมะม่วงไง นี่อ่ะแมงโก้ มึงอ่ะแม่งโง่
มาจะเก็บช่วย
เฮ้ยเหรียญ
อะไรอ่ะ
เจอเหรียญว่ะ
เฮ้ยเจอเหรียญเหรอ สุดยอดเลย แล้วแกเก็บเหรียญมาทำไมอ่ะ
แกไม่เคยได้ยินเหรอ โบราณเขาว่า ถ้าใครเก็บเหรียญได้คนนั้นจะมีโชค
บ้าเหรอ เขามีแต่บอกว่าถ้าเก็บเหรียญที่ตกจะมีแต่โชคร้าย จะมีใครไม่รู้ตามกลับบ้าน
ใครเก็บเหรียญได้มันจะโชคดีเว้ย เราจะโชคดีหรือโชคร้ายวะ เฮ้ยแก ดูหน้าฉันสิ
เฮ้ย ตาแกกระตุกว่ะ
เออเหรอ เฮ้ยอย่าทำแรงตาเราจะหลุบเข้าไปนะ แล้วแกจะจับทำไม โบราณเขาว่าขวาร้ายซ้ายดี ให้มันกระตุกไปเลย
จะดีเหรอ แกไม่รู้สึกรำคาญเหรอ
นี่แกพูดว่ารำคาญได้ไง โบราณบอกว่าดีก็ดีสิ
อยากรู้จริงๆ โบราณนี่มันเป็นใครวะ
โบราณบอกว่า
ว่าอะไรอีกวะ
ถ้าคันมือจะได้เงินก้อนโตแน่เลย ฉันว่านะ ถ้ากลับบ้านไปแม่ฉันคงให้เงินเยอะแน่เลย
เฮ้ยแกงมงายไปปะวะ เฮ้ย เป็นอะไรอีกล่ะ
ฉันว่าฉันคันแบบฉันคันแบบหลังเท้าว่ะ ฉันว่าฉันต้องได้เดินทางไปต่างประเทศแน่เลย
จอมแต่ฉันว่าแกน่าจะติดโควิดตายก่อนนะ
มองอะไร
ก็มองแกนั่นแหละ เป็นอะไรคันยุกยุกยิกยิก
แกไม่เคยได้ยินหรือไง โบราณเขาว่าถ้าคันทั้งตัวจะได้เจอเนื้อคู่เว้ย
ไปหาหมอไหม
ป้าไปหาหมอดู จะได้เจอเนื้อคู่ จะได้ไปถามสักหน่อยป่ะ
หมอดูบ้าอะไร ไปหาหมอโรงพยาบาลนี่แหละ ไม่รู้เป็นกากเป็นเกลื่อนหรือเปล่า
ไม่หรอก ไม่น่าเป็นกากเป็นเกลื่อนหรอก
นี่ถามจริงๆ อาบน้ำครั้งล่าสุดวันไหน
ก็2 วันที่แล้วแหละ ที่บ้านน้ำไม่ไหล
ชัดเลย ไปหาหมอ
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ด